ตอนนี้ครับขบวนแห่นาคและก็แห่ต้นกฐินออกจากประตูของวัดแล้วครับมาเบิ่งบรรยากาศในการแห่ครับ ม้วนๆแล้วกันครับมาเบิ่งบรรยากาศในการแห่ครับ ตอนนี้เฮ็ดรถแห่นาคนำหน้าไปก่อนครับแล้วก็ต้นกฐินนำก้นครับ2-3คันครับ ย้ายออกไปเรื่อยครับของย่ายที่หลังครับ อยู่ดีแม่ รถแห่นาคนำหน้าครับ ถึงโค้งหน้าโรงเรียนแล้วครับ เต็มที่ครับม้วนๆครับ บรรยากาศใกล้ฮอสี่แยกนะครับ ม้วนๆครับม้วนๆ
กองบ้านไหนมาอีก
โอ้ครับครับ ตอนนี้ขบวนแห่มาฮอดศาลากลางหมู่บ้านแล้วครับ ม่วนๆครับม่วนๆ เข้าโค้งใกล้สิเข้า หน้าประตูของวัดแล้วครับ